แล้วหนึ่ง ดมยาดมไปแล้วหนึ่งอ่ะ
อ่ะมายังไงไหวไหมน้องแอนวันนี้เออไม่เห็น
ไม่ไหวค่ะไม่ไหว
ไหวไหม
ค่ะ
อะไรนะ
ไม่ไหวเท่าพี่วีนาค่ะ
อันนี้ดมยาดมไปแล้วหนึ่งนะ ยังไง
ไม่ไหวเท่าพี่
อ๋อ
เห็นภาพหรือเปล่า
เห็นภาพอะไรลูก
เห็นภาพที่แบบพี่วีนาคัดหนูออก
ฉันไม่เห็นเธอเดินมาเธอเดินมาเงียบๆตอนไหนยังไง
ทุกคนว่าในนี้ใคร
เนี่ย
ถือ
จะบอกเลย
ใคร
ใครเป็นใคร
ทุกคนว่าในนี้ใครไม่อ่านไลน์กลุ่มคะ
แล้วต่างหูน้ำเงิน
มันเป็นกิมมิคของน้องทีนิวใช่ไหม
หลังจากการวอร์มเป็นไงบ้างเอาสัมภาษณ์พูดหน่อย
โอ้ยืดมากเป็นไงบ้างคะเจนนี่
ชิวๆค่ะนี่แค่ยืดนะเนี่ย
ฟ้าต้องใส่ผ้าสีฟ้า
เหนื่อยตอน warm up มากกว่าตอนเต้นค่ะ เพราะว่าต้องยืดทุกอย่างคือเหงื่อออก
มี center สักคน
นี่ไง center มา center
แต่งตัว center เล่นเพลงสมัครเราก็พอยังไงอะอายไลเนอร์กับคิ้วประจบกันอะ เนี่ยเขาบอก
ไม่ต้องเต้นเก่งที่สุดนะแต่มันต้องเด่นที่สุดคือพี่วีนาได้ละ
ไม่คือวันนี้เขาบอกเบาๆเราก็เลยอ่ะบอกเบาๆกันเดี๋ยวน้องๆตกใจ
เบาเบา
เลือกแล้ว